เกษียณหรือถ้าเป็นมุมเป้าหมายอะไรณถึงเวลา สิบ ปี สิบห้า ปีมันถึงตามนั้นไหมนะคะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเนาะ
นะ ถ้าปีนี้อายุ ก็เฉลี่ยน้ำหนักถูกไหม ประมาณว่าผลตอบแทนที่คาดหวังว่าจะได้ก็ประมาณ หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็น พี วี นี่ย่อมาจาก present value นะครับ พี เอ็ม ที ก็ payment นะฮะ อ่าโอเค monthly อ่าใช่เพราะเราคำนวณเป็นปีนะ แล้วก็โหมดก็ N ใช่ไหมก็คือใส่ปลายปี decimal นี่ two ก็คือทศนิยมสองก็คือระยะเวลากี่ปีครับ ยี่สิบ อ่าแล้วก็ใส่ ยี่สิบ นะฮะแล้วเราก็เช็คก่อนนะว่าตรงนี้เป็น annually แล้วตรงนี้เป็น N แล้วตรงนี้เป็น two นะ เราจะหา future value เราก็มากดเมื่อใส่ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มากดตรง เอฟ วี ปึ๊บ ได้เท่าไหร่ครับ สิบหารสิบสองหารสิบสอง เท่าไหร่นะ สามหมื่นแปด สามหมื่นสอง เพื่อเอา เก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องลงเก็บกี่ปี ยี่สิบแปด ปีครึ่งอ่ะ ต้องการบรรลุเป้าหมายนะฮะคือได้เงินออม สิบสี่ ล้านนะฮะ หรือเลื่อนเวลาเกษียณออกไปอีกแทนที่จะเกษียณ หกสิบ ก็ นะฮะเลื่อนไปอีก แปด ปี เจ็ด เดือนนะฮะสรุปก็คือว่าเป้าหมายก็สูงเกินไปถ้าเทียบกับความสามารถในการออมณปัจจุบัน ข้อเสนอแนะ ลดเป้าหมายหรือเพิ่มเงินออมในอนาคตนะแสดงว่ามีสิบล้านพอไหม ไม่พอ กองทุนรวม ใช่ไหม กองทุนรวมก็มีหลายประเภทให้เลือกนะมีทั้งมีเงินปันผลไม่มีเงินปันผล